คณะลูกเสือจาก The 1st Horsell Gladstone Scout กว่า 40 นายนะคะ ได้เดินทางมาศึกษาพระพุทธศาสนา ณ วัดพระธรรมกายลอนดอน ประเทศอังกฤษ โดยมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนำชมสถานที่ต่างๆภายในวัด อาทิ ห้องพระเดชพระคุณหลวงปู่ ห้องสำหรับนั่งสมาธิ และชมนิทรรศการทางพระพุทธศาสนา ก่อนที่จะได้ฟังธรรมะจากพระด็อกเตอร์นิโคลัส ฐานิสโร นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้สอนสมาธิเบื้องต้นให้กับคณะนักเรียน ซึ่งทุกท่านก็ต่างสนใจการฝึกสมาธิเป็นอย่างมากนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็เป็นการฝึกวัฒนธรรมชาวพุทธเบื้องต้น ด้วยการร่วมตักบาตร และจากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ นักเรียนทุกคนก็มีความประทับใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะได้ฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และที่สำคัญนะคะ ได้ฝึกนั่งสมาธิร่วมกับเพื่อนๆ และถ้ามีโอกาสค่ะ ก็จะกลับมาฝึกสมาธิที่วัดอีกค่ะ